ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสหายทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ ทุกคนสามารถกระทำได้นะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ใช้เพียงแค่ วัสดุเพียง 2-3 อย่างเท่านั้นเองนะครับ ก็คือไข่ น้ำเปล่า ผงชูรสนะครับ เพียงแค่นั้นนะครับ ก็ทำให้พืชของคุณเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เราใช้ในกระบวนการในการย่อยนะครับ ย่อยก๊าซของเสียนะครับ ให้เป็นธาตุอาหาร พูดได้ง่ายนะครับ เหมือนที่กองปุ๋ยแบบนั้นนะครับ ผมจะเอาใบไม้มากองนะครับ แล้วผมจะฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พอฉีดเสร็จมันก็ย่อยครับ พอย่อยแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยที่ดีหรือดินที่ดีนั่นเองนะครับ หรือเรียกว่าดินหมัก นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับ มันจะทำให้พืชเนี่ยแตกรากเยอะนะครับ ช่วยกระตุ้นให้พืชแตกยอดราก เพื่อช่วยในกระบวนการของการสังเคราะห์แสง ให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และทำให้พืชเนี่ยรับอาหารได้ดีนะครับ เมื่อรากเยอะ มันก็เป็นธรรมดานะครับ ที่พืชจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ รากเยอะต้นก็ใหญ่นะครับ ก็เหมือนกับคนนะครับ กระเพาะเล็กก็กินได้นิดเดียวก็ผอม นะครับ กระเพาะใหญ่ก็กินเยอะ ก็อ้วนนะครับ แล้วมันยังช่วยในการแตกยอดของพืชนะครับ มันช่วยในการแตกยอดของพืชได้ดีด้วยนะครับ ช่วยต้านทานโรค ครับ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ เนื่องจาก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันเป็น เชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งนะครับ ที่ไปกำจัดแบคทีเรียอีกตัวหนึ่งที่เป็นแบคทีเรียตัวไม่ดีนะครับ โดยที่มันเข้าไปทำลายเนี่ยเรียกว่าทำลายพันธะเคมีนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ แต่ ในความคิดของผมก็คือพูดง่ายๆว่ามันไปทำลาย เคมีบางตัวนะครับ ที่ อาจจะร้อนแรงเกินไปนะครับ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นอาหารของพืช นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนหมูขี้วัวสดนะครับ ถ้าเอาขี้วัวสดไปใส่ต้นไม้ต้นไม้ก็ตายนะครับ แล้วก็ยังทำให้ดอกเนี่ย ดอกสีสันสวยงามนะครับ สีมาเต็มเลยนะครับ ปรับสภาพดินนะครับ ถ้าดินไหนเนี่ยดินไม่ร่วนซุยนะครับ เรา ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือราดไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือมันไม่เป็นอันตรายต่ออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าน้ำหมักชีวภาพก็ได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อพืชและสัตว์นะครับรวมทั้งช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะครับเนื่องจากมันใช้แทนแอมโมเนียยูเรียได้นะครับซัลเฟตพวกเนี้ย นะครับ มันสามารถช่วยในการป้องกันโรคพืช ที่เกิดจากแบคทีเรียต่างๆได้นะครับ แล้วยังราดในท่อ ในบ่อน้ำบ่อเลี้ยงปลาปศุสัตว์ต่างๆนะครับอย่าให้เกิดส่งกลิ่นเหม็น นะครับ แล้วทีนี้จุลินทรีย์ในส่วนของจุลินทรีย์พวกตัวนี้นะครับจุลินทรีย์เนี่ยเราสามารถ นำไปขยายต่อได้ด้วยนะครับนำไปขยายต่อได้ด้วย ขวดหนึ่งใช้ได้นานนะครับขวดหนึ่งใช้ได้นานนะครับ ที่กับผมทำเนี่ยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนทำนะครับ จะสอนทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เองนะครับไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยนะครับมันจะช่วยลดอัตราการให้ปุ๋ยครึ่งๆเลยนะครับก็คือ 50% สมมติว่าต้นไม้ของคุณใส่ปุ๋ย1กิโลเนี่ยครับ ใส่ปุ๋ย1กิโล คุณก็ใส่เพียง500 กรัมหรือครึ่งกิโลก็พอนะครับเนื่องจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันไปย่อยสลายพวกซาก เศษซากพืชซากสัตว์แล้วนะครับแล้วพร้อมย่อยให้เป็นอาหารนะครับเป็นธาตุอาหารของพืช นะครับ เพื่อที่จะไปทดแทนปุ๋ยเคมีได้นะครับ ทีนี้อัตราส่วนในการใช้นะครับจะส่วนในการใช้ เราถ้าเป็นแปลงผัก นะครับหรือดอกไม้เนี่ย เราใช้ 20 ซีซีถึง 40 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรน้ำ 20 ลิตรก็คือขวดสีขาวอะครับ ขวด 12 บาทที่เราไปซื้อตามร้านค้าแล้วก็เปลี่ยนขวดมานะครับนั่นคือ20 ลิตรนะครับฉีดพ่นที่ลำต้นนะครับลำต้นและราก ทุกๆ 5-7 วันนะครับ แต่ถามว่าฉีดที่ใบได้ไหมได้ครับ แต่คุณจะต้อง ผสมในอัตราส่วนที่บางสักนิดนึงนะครับ เพราะถ้าผสมหนักเกินไปเนี่ยมันจะไปย่อยใบไม้ของคุณนะครับ แต่ถ้าผสมบางๆมันจะไปช่วยย่อยแบคทีเรียช่วยกำจัดแบคทีเรียตามพืชตามใบซอกแทรกตาช่วง ข้อต่อตาดอกอะไรต่างๆนะครับไปกำจัดแบคทีเรียทำให้ตา ดอกของพืชเนี่ยแตกออกมาเยอะนะครับ กิ่งก้านจะแตกออกมานะครับถ้าเป็นไม้ใหญ่นะครับ ให้เราใช้ 50-200 ซีซีไปเลยนะครับต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ แต่กับผมเนี่ยผม ไม่ได้ซีเรียสนะครับเรื่องใช้อัตราส่วนเนี่ยแต่ว่ากะเอานะครับแต่ถ้ามือใหม่นะครับ ให้ ใช้อัตราส่วนนี้นะครับ20 ถึง 20 ถึง 40 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ผมเนี่ยจะใส่กะเอานะครับ จุลินทรีย์จะแดงได้ประมาณนี้ก็คือใช้เวลาประมาณสัก 7-10 วันนะครับ 7-10 วัน ผมใส่แบบนี้ นี่ผสมน้ำนิดนึงนะครับผสมน้ำใส่น้ำไป ในน้ำนะครับใส่สันไลไปสักนิดนึงเพื่อมันช่วยในการจับใบนะครับ เมื่อทำเสร็จก็ เอาไปฉีดพ่นได้เลยนะครับ วันนี้ผมฉีดพ่นแล้วนะครับทางที่ดีนะครับให้ฉีดพ่นในช่วงที่แดดออกนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ฉีดตอนเย็นตอนค่ำได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ในกองปุ๋ยนี้นะครับผมฉีดเห็นไหมครับมันย่อย มันจะย่อยแล้วนะครับ ใบไม้ต่างๆมันจะเป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะครับ เมื่อกี้วันนี้นะครับผมฉีดไปแล้วนะครับ ฉีดไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ ดังนั้น ไม่อยากฉีดใหม่แล้วครับเดี๋ยว มันจะไปย่อยใบไม้ของผมเอง <laughs> อ๋อมีอยู่ต้นหนึ่งยังไม่ได้ฉีดครับ อาจจะเป็น ชมพู่พันธุ์กิมจูนะครับแตกช่อดอกแล้วเห็นไหมครับ แตกช่อดอกแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมันมีเทคนิคง่ายๆนะครับเทคนิคง่ายๆที่ทำให้ ต้นชมพู่หรือผลไม้ของเราเนี่ย เป็นผลหรือติดผลอย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องรอต้นโตก็ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มันจะช่วยย่อยสลายมูลไก่ มูลสัตว์ต่างๆที่ใส่ไปนะครับ ทีนี้พืชอยากให้ดูพริกนะครับ พริกเนี่ยผมก็อัดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้เหมือนกันนะครับผมปักชำไว้1 อาทิตย์เองนะครับ1 อาทิตย์นะครับผมก็ไม่นึกเหมือนกันว่ามันรากมันจะออกเยอะถึงขนาดนี้ นะครับ ดูรากครับ รากออกมาแล้ว เห็นไหมครับ เห็นรากไหมครับ เห็นแล้วนะครับนิดเดียวเองนะครับ มันช่วยกระตุ้นให้รากด้วยครับช่วยฆ่าเชื้อพูดง่ายๆนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวใหม่นะครับ ลืมนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ลดภาวะโลกร้อนยังไงก็คือมันไปทำลายกลุ่มก๊าซนะครับ กลุ่มก๊าซมีเทนพวกของเสียเหล่านั้นนะครับ เช่นขี้หมูคอกหมูมันทำลายกลิ่นพวกเหล่านี้นะครับก๊าซมีเทนเหล่านี้ ทำลายโดยการย่อยสลายเนี่ย ทำการย่อยสลาย ทำให้โครงสร้างเนี่ย ของพวกมีเทนเนี่ยมันเสีย นะครับ ช่วยโครงสร้างของพวกมีเทนมันเสีย และสามารถย่อย ได้ตามธรรมชาติคือพูดง่ายๆว่าเราฉีดไปแล้วนะครับพอฉีดไปแล้วทีนี้มันเกิดกระบวนการย่อยตามธรรมชาติของมันนะครับ มันจะทำให้พืชเจริญเติบโตพูดง่ายๆสร้างภูมิคุ้มกันให้พืชนั่นเองนะครับ วันนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับถ้าชอบนะครับถ้ารักใคร่เอ็นดูสงสารก็กด Subscribe ให้ด้วยก็ยังดีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเสริมแรงบวกให้ช่องของเราด้วยนะครับช่องระบายปากนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ Subscribe ด้วย ขอบคุณครับ